สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ พามาชมดอกเงาะงามๆนะคะ ดอกเงาะค่ะ เงาะโรงเรียนค่ะ เงาะโรงเรียนพันธุ์ซื้อมาปลูก พันธุ์จากใต้นะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวนเงาะนะคะ กำลังติดดอก ดอกเริ่มบานแล้วนะคะ เช้านี้บรรยากาศครึ้มๆนะคะ ปีนี้ติดเยอะนะคะ ยังไม่บานดีค่ะกำลังตูมนะคะ บรรยากาศสดชื่นเลยนะคะ เช้านี้ไม่ร้อนค่ะ ต้นนี้ดอกเขาจะบานแล้วนะคะ